อ่าสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยแล้วกันนะเออตอนนี้ก็มาอยู่ในเอ่อ GTA DayZ นั่นเองนะฮะก็อยู่ใน part ที่สองแล้วนะ ซึ่งผมก็ได้ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะ เพราะเซิร์ฟนั้นเออมัน นะมัน น่าจะ ผมก็จำเซิร์ฟนั้นไม่ได้นะเออ คือง่ายจำเซิร์ฟไม่ได้ก็เลยเข้ามาหาเซิร์ฟนี้นะเข้ามาเซิร์ฟนี้ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่ซื้อของได้นะฮะ ก็นะ ก็โอเคไปดีกว่าตอนนี้ผมว่าจะผมจะไปหาซุ่มยิงคนนะ ก็ลองไปดูดีกว่า ไป นะซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ฐานผมนะฮะ ไม่ได้มา ตั้งแคมป์แถวนี้ไม่ได้ตั้งแคมป์มามาซ่อนตัวไว้เฉยๆ ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะฮะ ของเอาไว้ในกับตัวนะฮะ โอ้กระตุกนะฮะ อืม ไม่มีใครเลยนะฮะ เห็นว่าเขาว่าแถวนี้ถนน คนมาเยอะแต่ทำไมกูไม่เห็นเลยวะ อันนี้คนออนอยู่ยี่สิบกว่าคนได้นะฮะ ผมจะเข้ามาเรียกรถในนี้ นะฮะ ไป นี่ครับปาดเหงื่อกับน้ำตาได้มานะฮะคันนี้ก็จะได้มา เอ้ยเลยเลย อืม ไม่มีใครเลยเหรอ เจอคนแล้ว อ๋อเฮ้ยเมาส์เมาส์เมาส์ ไอ้เชี่ยเมาส์เมาส์เมาส์ไอ้สัตว์เมาส์ ช่วงนี้เมาส์เน่านะฮะ โอ้เมาส์เน่า ไล่ครับไล่ไล่ไล่ไปไหนวะ ไม่อยู่แล้วไปไปไป ปล่อยไปปล่อยไป นะฮะปล่อยไปไปต่อ จักรยานหนึ่งคันไม่สนครับ กระจอก จักรยานใครก็ไม่รู้นะฮะ ลุยแอร์ดีกว่าผมก็กระจอกอยู่ด้วยนะเออไม่เก่งนะฮะ ไหนวะอ๋อ รถหนึ่งคันพังไปแล้วนะฮะ ผมจะไม่เข้าทางถนนนะฮะ ไปทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวตายนะฮะ เออ เกือบละ อืม เมาส์แม่งไม่ค่อยดีนะฮะ ตอนนี้อยากจะไปเขาดักเขาหลังแอร์นะฮะ ซึ่งจะมีใครให้กูดักหรือเปล่า ก็ไม่รู้ หรือจะโดนดักเองก็ไม่รู้นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวชนเปล่าวะ อ๋อ ไม่ชนนะฮะ รถใครระเบิดไว้สัตว์ เอื้อ นั่นไงกูว่าแล้วเต็มๆ โอ้ เซเลยสัตว์ เสียวเสียวคนนะฮะ แถวนี้มันยิงกันบ่อยนะฮะ เซิร์ฟนี้ โคตรเสียวเลย หาทางขึ้นทางอื่นดีกว่านะฮะ จะได้ไม่โดนสอยตายนะฮะ เก็บรถครับ เก็บไปต่อครับ วิ่งขึ้นเขานะฮะ จะโดนสอยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะฮะ พยายามนะครับ ถือปืนไว้นะฮะ ถือปืนไว้ นะฮะ อืม แอร์อยู่ตรงนี้นะ ไม่เห็นกูบอกว่า ใครคุมแอร์วะตอนนี้ ซึ่งกูก็จะควักปืนออกมายิง หลังก่อนนะฮะ อืม มีคนต้องค่อยซุ่มนะฮะ ไม่น่าถึงวะ ดูแล้ว คนเหรอวะ เมื่อกี้ อย่าบอกไม่มีคนนะเว้ยในแอร์อะ มาซุ่มฟรีเลยนะ อ้าวค้างแล้ว เอาเอาเมาส์เมาส์โอ้ยเมาส์นะฮะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวพังนะฮะ ไม่มีเลยเหรอ นั่นไง ไม่รถอะไรวะ อ๋อเมาโอ้ย ซึ่งกูเป็นที่หนึ่ง โดนยิงตายก็ที่โลแล้วครับ อืมไม่ไม่มีที่กำบังนะฮะถ้าโดนยิงตายก็จบเลยฮะ เมาเมา เอาเมาโอ้ย เอาเมาเน่าแล้ว เมาครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับขอร้องอย่าเพิ่งครับ เอาอีกแล้วอืม เดี๋ยวขอจับเมาส์แป๊บ โอเค แม่งยังไม่หายพอตาย ซึ่ง มันใครวะไม่เห็นชื่อนะ อยู่ไหนวะ อ้าว ทิ้งเก็บทำไมวะ มันอยากได้กล้องส่องทางไกลนะฮะซึ่ง กูมีเปล่าวะ ไม่มี ใช้กล้องสไนป์ซูมมัน ซูมมันลำบากนะฮะมันไม่ถึง แหมตายกันรัวๆเลยนะฮะ ยิงกันแถวไหนวะ จากที่ดูมันน่าจะยิงกันตรงไหนวะ น่าจะยิงกันแถวเมือง เอส เอฟ นะ ใช่ป่าวะ ที่มันขับไปมันขับไปทางนี้หรือมันก็น่าจะมาอยู่แถวนี้ อืม มีคนใช่ไหมเนี่ย ระยะนี้ไม่ถึงนะผมว่า ยิงไม่ถึงนะฮะ ต้องยิงประมาณจากตรงนี้นี่เส้นขอบเนี้ยประมาณแถวๆตรงนี้ นะฮะถึงจะถึง โอ้ shit ซึ่งผมไม่น่าจะมี
เอาเอ็ม
อ้าวดง
เอ็ม
หืม
เอ็ม
อะไรอะไรอะไร อ๋อ
เอ็ม
อะไรอะไรอะไร
อยู่ปะเนี่ย
อยู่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 
เอ็ม
มีอะไรมีอะไร
อ๋อ ผมไม่อยู่
พอดีนี่ไงกดปุ่มปิดไมค์ไว้ลืมไป
ไม่แมวเปล่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอแคสเกมแป๊บหนึ่ง
นานมาละ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวรอ
โอเค มาต่อ <laughs> พอดีเพื่อนมานะฮะอ่าโอเค ไม่มีใครอยู่เลยวะเอ้ยจริงดิ นี่แอร์นะ ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ เฮ้ยนี่แอร์นะเฮ้ย ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ นี่แอร์นะโว้ย ไม่ใช่สารสนุกไอ้ห่า เฮ้ย ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ โล กูเห็นคนหนึ่งไปไหนแล้ววะ อ๋อล้อคิดว่าอะไร ไม่มีใครอยู่เลยเลย กูไปแล้วนะ ลองหาก่อนนะฮะ ก่อนที่จะเรียกรถ งั้นโดนสอยตายนะฮะ โอ้โห นั่นสูง ไม่มีเลย เอ๊ะ เสียงอะไรวะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงสไนป์ นั่นแน่ดักควายนะ แม่งดักได้เนียนมากเลย สูงสูง อืม ไอ้นั่นรถกระรถที่พังไป โอเค เราจะวิ่งไว้ก่อนนะฮะ กันไว้นะฮะ การ เอ่อ จะออกจากสถานที่แอร์นะฮะ เป็นสถาน เป็น ไม่ใช่สถานที่ เป็น จุดจุดที่เสี่ยงมากนะ เออ อืม อืม เลอ มันอยู่บ่ เดี๋ยวมึงสอยกูนะ ใจเย็นนะ เดี๋ยวนะ โอเค ใจเย็นนะครับ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็น เออ เออ อย่าเพิ่งมีนะเว้ย ใจเย็นนะครับ ใจเย็นเย็น แล้วก็วิ่งสะเด็นเลยนะครับ แล้วก็เอื้อล้ม <laughs> มีฮาแล้วมั้ง ปามันกันยาวครับ ถ้าโดนทีอะ โอเค เดี๋ยว หาจุดซุ่มนะฮะ ไม่ใช่จุดซุ่ม จุด ไปเที่ยว ขับรถเที่ยวนะฮะ ฝ่าดงตีนนะฮะ ฝ่าดงกระสุนเล่นดีกว่า จะโดนยิงหรือจะรอด อยู่ที่กูแล้วอ่ะ จะโดนสอยบอกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นครับ ใจเย็น ถนนอยู่ไหน กูหาไม่เจอ รถระเบิดอีกแล้วนะฮะ คนงง เอ๊ะ ทำไมมึงขับรถอย่างนี้วะ กูไม่ขับอย่างนี้กูก็ตายอะครับ โห โคตรอันตรายแถวนี้ เฮ้ย ดาวเทียมมีคนบอกวะ ลืมไปดูเลย ไม่เป็นไรช่างแม่งเลยเหรอ นะฮะ เฮ้ย น้ำ ไอ้เหี้ย น้ำ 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 โอ้ ชิด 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 โอ้ย น้ำ เกือบ เกือบ อ่า เบรกทัน ลืม ลืม เอ้าไอ้เหี้ยก็กลับมาที่เดิม อ๋อนี่นี่นี่ อ่าจะเข้าเมืองใหม่นะเอ้ยไม่ใช่เมืองใหม่เมืองใหญ่นะก็ไปลุยกันดิฟ้า เดี๋ยวไม่ใช่แม่งไปลุยโดนดักยิงตายแล้วนะ โอ้โห ไป ลุย go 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 อ่า เอาเมาส์ไปอีกแล้ว อยู่ไหนกันเอ้ยขอส้มยิงหน่อยดิ ผมว่าแม่งขับอยู่นาวิกแน่เลย ขับรถออกรถออกทางนี้หน่อย กูก็เสือกขับรถไอ้แบบเด่นๆเลยนะ นั่นครับรถพังหนึ่งคันกูเห็นแล้ว ขับรถล่อตีนเลยครับ จะมายิงกูเมื่อไหร่กูไม่รู้กูไปแล้ว ขับรถล่อตีนนะฮะขับรถล่อตีน ลุยเมืองใหญ่ต้องทำอย่างนี้นะฮะ โอ้โหแหลกใช้ได้เว้ย ไม่เป็นเฮียอะไรขับรถแม่งชอบ frame rate ตกนะ เกมนี้ ในเมื่อกูเล่น จี ที เอ จริงๆไม่ได้นะเอ้ย DayZ จริงๆไม่ได้ก็มาเล่น GTA DayZ แล้วกันนะ คอมสเปคกูไม่ถึงนะฮะ อืม ไม่มีใครเลยเหรอ ไม่มีใครเลยเหรอ ไม่มีใครเหรอ ไม่มีจริงนะกูกลับแล้วนะ โอเค ไม่มีแล้วนะ กูไปแล้วนะ ไปแล้ว ขับแค่นี้แหละครับเดี๋ยวโดนสอยจริง <laughs> ไม่อยากตายนะต้องเอาชีวิตรอดให้มากที่สุดไหนๆกูก็เป็นที่หนึ่งแล้วนะฮะ แหม ผมไม่มีแก๊ง เอ้ยมีดิวะเอาไม่มีนี่หว่าลืมลืม ลืมไปว่าออกแก๊งมาแล้วนะฮะ จริงก็เคยมีแก๊งนะฮะแม่งพาไปตายก็เลยออกนะ ไปต่อครับกลับกลับ ขับกลับลูกเดี๋ยว เฮ้ยน้ำน้ำเกือบเกือบ เกือบแล้ว เพราะว่าเหมืองนี้คนก็มาเหมือนกันนะ คนเยอะนะ ดู เราจะไปดูกันดีกว่า คนมันเยอะหรือเปล่านะ นะฮะ โอเค เลยเลย ไอ้เชี่ยมีจริงด้วยสัตว์ ไปแล้ว เออแย่ไปแล้ว วู้ มันก็ขับหนีเหมือนกันนะฮะ ปล่อยมันไปฮะ เราไม่อยากยิงนะ ไม่อยากฆ่าใคร เราไม่ใช่โจร นะ อ่า ก็เออ ไม่เข้าเมืองเนี้ย ไอสัตว์โคตรโคตรคนพลังเยอะนะฮะ คนโคตรเยอะนะฮะ โอเค เดี๋ยวไป เออ เออ อ่ะ เรียบร้อยครับ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เออ บ๊ายบาย